ขอให้ลูกช้างถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง6ตัวเป๊ะเป๊ะ
อย่างหนูอ่ะแม่ช้างแล้วลูก ไม่ได้ลูกแล้ว
1 2 3 เชิญ ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะน้ำหนักขึ้น ท้องหลุดออกมาสวัสดีค่ะดิฉันหมอลักษณ์ฟันซ้อนค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาทายราศีของพวกคุณทุกคนในที่นี้ จะไม่มีใครมาเล่นกับดิฉันเลยเหรอคะดิฉันเหงาแล้วนะเนี่ย
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปาติโทอปาติ
คุณใคร
โอ้ยยืนเลยตรงเนี้ยผมพ่อหมูปอย ชื่อเต็มหมิวปอย อยากสักไหมผมจัดให้นะ
ตรงนี้ค่ะเล็กๆ นี่เรียนมาเหรอคะวิธีการสักเรียนมาเหรอวิชาเสรีให้เลือกเรียน
เรียนมา เมื่อไหร่ไอ้เหี้ยตัวเนี้ยออก กูเล่นจนหมดแล้วเนี่ย
ท่านอยู่มานานแล้วนะอายุยืนยาวหลายปีแล้ว
ยานพุงเยอะแล้วเนี่ย
ท่านเป็นใครกันเนี่ย
แล้วนี่ กินอะไรมายัง
ก็กินหิวค่อนข้างหิวนิดนึงได้
เดี๋ยวสั่งได้นะตรงนี้ร้านเจ๊ขวัญนี่นะ
เดี๋ยวตามสบายเลย
เริ่มเลยดีกว่าไอ้เหี้ย ทั้งแม่งดีกว่า กูไม่ออกก็ด่า กูออกก็คุย เอา
บ้าน
กูกลัวจังเลย
มาคุณมาจากไหน
ผมรู้สึกไม่ดีเลย
ทำไม นี่ทำอะไรอยู่นี่ทำอะไรอยู่เราเปลี่ยนละ
เปลี่ยนร่าง ปิกาจู
ช็อตโชว์ดิช็อตโชว์ดิ
เหมือนกันนะ เหมือนบ้า นี่เรา
เหงื่อกูออกกันเนี่ย
ระหว่างนี้เราก็นั่งเงียบ
ไพ่ที่คุณจับได้ คือ The Lover
โอ้ขนลุก
โอ้ยหมอดูไพ่ไทย
เดี๋ยว
ไอ้ห่ามึงมุกซ้อนคนอื่นตลอด มึงรอตามเขาก่อน
คิดว่าตำรวจมา
คุณจะต้องเลือกระหว่างสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่ถูกใจ
โอ้ยอันนี้เป็นแม่หมอดูไพ่ดูไพ่ดูไพ่
ป๊อก92เด้งอีสัตว์เอามาเลย5,000
แม่งเอ้ยนี่เป็นหมออะไร
เป็นหมอดูดวงไพ่ยิปซี
แต่อันนี้ที่อันนี้มาพี่ไม่ใช่เลยนะ พี่น้องป.4สวัสดีค่ะ
เย้
วันนี้พวกเราทั้ง 4 คนเป็นหมอดูกันคนละด้าน มีความโดดเด่นในสายงานต่างๆ ได้มารวมตัวกันเพื่อที่จะค้นหาและแข่งขัน
ใช่
7 ภารกิจว่า 1 คนที่ดวงดีที่สุดที่จะสามารถกำหนดโชคชะตาของตัวเองได้ดีที่สุด คนนั้นจะเป็นใคร เราเข้าสู่ตำราแรกกันเลย
โอเค ทายโดยจากนิ้วมือ
เป็นเกมที่ทุกคนตอนเด็กๆ ไม่รู้เด็กๆ ยุคนี้ยังเล่นกันอยู่ไหมแต่ว่ายุค 90 เนี่ยเขาเล่นกันเยอะมาก ก็คือดูดวงจากมือ
อืม
วิธีการทำก็คือมีกระดาษคนละแผ่นเลยอ่ะ โอเค นี่น้องๆก็ไปเล่นที่บ้านได้ตอนเด็กๆนะเขาก็จะวาด
<laughs> พวกเราเป็นโรงหมอดูที่ดูไม่น่าเชื่อถือที่สุดเลย
แล้วก็จะวาดตรงนี้
<laughs> ไอพ่อปู่นี่
จิตมันยังอยู่ โอเค โอเค จากนั้นนะครับเราก็จะมาขีดเส้นนิ้วโป้งเนี่ยจะมี2ช่อง และที่เหลือจะมีอย่างละ3ช่อง
ก็คือตามนิ้วมือเราจริงๆเลยตามข้อมือ
ใช่ใช่ แล้วจากนั้นเนี่ยแต่ละช่องเนี่ยมันก็คือหมวดต่างๆเราจะมีหมวดอะไรมั่งการเงิน
ความรัก
ความรัก
อะไรอีกการงาน
การงาน
การงาน
พื้นฐานอาชีพ
<laughs> สติปัญญา
สติปัญญา
โชคลาภ
โอเคแล้วก็ต้องมาคิดว่าแต่ละช่องจะใส่คำว่าอะไรบ้าง
โอเค
โอเคตอนนี้เราได้มาแล้วกติกาก็คือเลือกเลข1ถึง50จากนั้นให้เลือกเริ่มนับ1ที่นิ้วไหนถ้าลงช่องไหนแล้วเราพิจารณาว่าเป็นคนดวงดีหรือดวงไม่ดีถ้าดวงดีก็ได้1แต้มไปเจ๊บ้ามก่อน
โอเค
เจ๊บ้ามเลือกเลขมา
เจเลือกนิ้วก้อย เลข17
พร้อมไหม
พร้อม
ไปนับ
1 2 3 4 17
เป็น
เป็นนี่
เป็นหนี้
ไอ้ควาย
เจ๊ปามไม่ได้แต้ม คนที่สองน้องไปเลือกนิ้วกลาง
อันนี้เปล่า
20 1 2 3 19 20ปวดหลัง
บัวลาง
น้องไปไม่ได้แต้มอ่ะก็
ก็เลือกนิ้วโป้ง300,000
ไม่ 1 1เอามึงนับคนเดียวนะ1
โอเค มา
ถึง 50
50 1 2 3 4 5 6 7 8
เรากำหนด 4 9
4 9 50
เป็นมือที่สาม
เป็นมือที่สา ก็ไม่ได้แต้มโอ้ยังไม่มีใครดวงดีเลยนะอ่ะปอยเลือกนิ้ว
นิ้วก้อย
เลข
หนึ่ง
ดูไหม
ไม่รู้
อ่ะเปิด
มันจะ ไอ้นั่นก็โกงมาแล้วมึงยังมาถามมันอีก มันจะไม่รู้เว้ยมึงแก
ก็ว่ายังไม่รู้เลย
ก็ของดีมันอยู่ข้างบนหมด
แล้วคนโกงมันมาด่ากู เลือก
20นิ้วกลาง
1 2 3 9 20ปวดหลัง
โอเคในเกมทายดวงจากลายมือไม่มีใครได้คะแนน ต่อไปตำราที่สองคือ
พระกระดาษทายใจครับผม น้องๆอาจจะไม่เคยเล่นเริ่มจากพับเป็นสามเหลี่ยม
โอเค น้องควรจะถ่าย
ก่อนเพื่อให้มันเป็นสี่เหลี่ยม
คือต้องใช้กระดาษที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่อันนี้ของเราเป็นผืนผ้าเราเลยจะทำให้มันเป็นจัตุรัส
พับให้มันเป็นกากบาท
โอเคอย่างนี้แล้วก็
แล้วก็พับครึ่งแล้วก็พับครึ่งอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็พับเป็นสามเหลี่ยมเข้ามา
โอเค
แล้วก็พับสามเหลี่ยมเข้ามาตรงนี้ <laughs> คุณ
เสร็จยังอ่ะ
มึงกลับสำนักมึงไปก่อนไป
โอเค เนี่ยอันเนี้ยข้างในจะไว้เขียน
โอเค
แล้วก็เราพออันเนี้ยคือข้างนอกแล้วเราก็ พับมัน
ที่ดูดวงทายใจ
นี่
เราก็มาเขียนกันอย่างที่หนึ่งคือเขียนหมวดก่อนหมวดจะมีอะไรบ้าง
ความรัก
ชื่อเสียง
เศรษฐกิจ
ไปดูดวงประเทศแล้วนะตอนนี้
อีกช่องหนึ่งขอเป็นคำว่าประยุทธ์
อันนี้พูดถึงนายประยุทธ์ที่ขายผัก
ใช่ใช่
ใช่
หลังตลาดตรงนี้
ใช่ใช่
ชื่อเขาจะเขียนลงท้ายด้วยสอเสือการัน
แล้วเราก็พลิกด้านมาเพื่อเขียนว่าข้างในนั้นเราจะได้อะไรบ้าง
ความรักจะเป็นอะไรบ้าง
อกหัก
อกหักกับอะไร
อกหักสมหวัง
ต่อไปหมวดชื่อเสียงปังปุริเย่กับ
ดราม่า
แล้วก็เศรษฐกิจ
กินมาม่า
กับ
กินโมโม่
ท้ายประยุทธ์
ยุส
ออก
ออกไม่ออกถ้าอีกช่องหนึ่งเป็นประวิสเขียนว่ารู้กับไม่รู้
ไม่ออก
เป็นปอยคนแรกมั้ง
เศรษฐกิจ18ครั้ง
1 2 3 4กินโมโม่
เย้ แค่นี้เลยปอยได้1แต้ม ต่อไปตาก้อ
ต่อไปตา
ตากอ
อ่ะ
มา
ก็เลือกหมวดประยุทธ์10 ล้านครั้ง
10 ล้านเป็นเลขคู่
1 2ไม่ยอมออก
ไม่ออก ไม่ออก
รู้อยู่แล้ว
ก็ไม่ได้ดูดวงแค่ก้อนะก็ดูดวงทั้งประเทศตอนเนี้ยก็ไม่ได้แต้ม ตาน้องบอยปะ
อ๋อตาจิ๋ว
น้องไปเลือกชื่อเสียง7 ครั้ง
1 2 3 4 5 6 7ดราม่า
ดราม่า
ต่อไปเจ๊ปามเลือก
ความรัก
อ่ะ
เอาเลขอะไรคะ เอาเลข12
12 สมหวัง
กอกี้กอ
เจ๊ได้1
เย
โอเค
คะแนน
้
อันนี้น้องๆก็กลับไปทำตามกันได้นะครับผมถัดมาเกมที่3ก็คือ สีเสื้อมงคลครับผม
เย้ คือโดยปกติบ้านเราอ่ะไม่ได้ดูขนาดนั้นน้องไปจะดูแค่วันที่น้องไปมีขายงานใหญ่
เจ๊ก็เป็นวันที่ต้องคุยกับพี่ที่แบบเป็น partner คือพี่คนนี้คือดุมากพวกเราก็กลัวใช่ไหมนัดกันทั้งทีเปิดตารางเลยแล้วก็ต้องใส่เจ๊ใส่ยันกางเกงใน พี่คนนั้นไม่สบาย
เอาจริงอ่ะ
แม่นกันนะ ก็กับปอยไม่น่าจะเชื่อมากวะ
ไม่เชื่อเลย
ปีที่ผ่านมาก็ใส่อยู่3ตัวเองมั้ง ยังไม่พอครบตารางเลย
โอเคก็คือเดี๋ยวเราจะมาเปิดตารางสีเสื้อมงคลกันเลยใครที่อยู่ในช่องที่ดีอ่ะก็จะได้1แต้มน้องไปสีดำ
ของเจ๊เจ๊ขอยึดตัวนี้
โอเคปอยเอาสีม่วงมาแล้วกัน
นี่คือเสื้อที่แท้จริง
เปิดมันเป็นขาวนี่กูโกรธนะ ม่วงอยู่แค่ตรงนี้เอง
พร้อมไหมตารางสีเสื้อมงคล
พร้อม
วันนี้วันเสาร์ตารางสีเสื้อมงคลประจำวันเสาร์สุขภาพได้แก่ เหลืองขาวเทา โอเค
ม่วงอ่ะ
ก่อนได้
ม่วง
ก่อนได้หนึ่งแต้ม
รักกูอ่ะแต่ว่าเส้นไอ้กูสีม่วง
ก็ถือว่าเป็นดวงของคุณแล้ว อีกหมวดหนึ่งดวงอุปถัมภ์สีที่ออกได้แก่ สีชมพู
โอเค
และสุดท้ายกาลากินี
อันนี้คือติดลบนะใครได้
อันนี้ถ้าใครได้ให้ติดลบไปเลยสีที่ออก สีเขียวไม่มี
เกี่ยว
โอเค
ผ่านมา3ตำราการดูดวงนะครับปอนได้1 คะแนน้
เย
อาร์ม1 คะแนน้
เย
อ้อย1คะแนนจิ๋ว0คะแนน
พูดอีกแล้ว
อ่ะถัดมาเกมที่4 เขาบอกว่าที่โรงงานเขามีขนมหมีกว่า210ลาย
แต่ว่าเหมือนที่ญี่ปุ่นนะมี500ลาย
จริงเหรอ
แต่ก็ไม่รู้ว่า500กับ200นี่เป็นตัวเดียวกันไหม
แต่จะมีแค่ประมาณ10ลายเท่านั้นที่หมีโคอาล่าเนี่ยมีคิ้ว
มีคิ้ว
มีคิ้ว
ถ้าวันไหนเรากินโคอาล่ามาร์ทแล้วเจอหมีที่มีคิ้วแสดงว่าจะโชคดี
วันนี้เราก็เลยจะให้จับหมี
จับหมีจับหมี
ใครได้หมีมีคิ้วได้1แต้มจนกว่าจะหมดถุงไปเลยหรือจนกว่าจะมีคนนึงเจอหมีมีคิ้วอ่ะ หมีที่ปอยได้คือ
มีคิ้ว
จริงเหรอ
นี่ไง
โอ้ยควาย
ของปอยไม่มีคิ้ว โอเคอ่ะเจ๊ปาม
ไม่มีคิ้ว
ไม่มีคิ้วอ่ะของก๊อ
อุ้ยมีคิ้ว
มีคิ้วข้างเดียว
มีคิ้วจริงๆ
ก๊อมันจิก
ไม่เชื่อนะ
หลอกกูอีกแล้ว
แล้วคิ้วมันเป็นอย่างเงี้ย
อ่ะไปต่อไป ไม่มีคิ้ว
ไม่มี
มี แว่นว่ายน้ำ
อีเหี้ย
ซึ่งแว่นข้างในแว่นว่ายน้ำอ่ะมีคิ้ว
แต่แดงไปแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงเจาะรูที่กลางหลัง
ไม่รู้
รู้ไหม
เพราะว่าเขาเคยเจาะตรงตาแล้ว
น่ากลัวไปหน่อย
อ่ะเพราะอะไร
ไม่รู้กูถาม ไม่รู้ อยากรู้
ไม่มีคิ้ว
ไม่มี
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 ไม่มีเหี้ยอะไรเลยไม่มีแม้กระทั่งเสื้อผ้าเพลนเปล่าๆเลยอะ
หมดแล้วหมดยังหมดแล้ว
อีกกล่องนึง
พอแล้วมั้ง
หิวแหละ โอเค เกมหยิบหมีจับหมีไม่มีใครได้คะแนน
ถัดมานะครับ
เสี่ยงเซียมซี
แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ย
โควิด
ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะออกไปข้างนอกได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเสี่ยงเซียมซีกันแบบลอนไอ
ออนไลน์น่าตื่นเต้นดีนะมันก็แค่จิ้มอ่ะแล้วมันก็ได้เลยอ่ะ
ถ้าอ่านรวมๆแล้วดูดีก็ได้คะแนนถ้าอ่านรวมๆแล้วดูไม่ดีก็ไม่ได้คะแนน
โอเค
อันนี้เซียมซีวัดสุนทรธรรมทานวัดแคนางเลิ้งจังหวัดกรุงเทพเลยนะอ่ะน้องไปก่อนแล้วกันขอให้ดวงดีค่ะ จิ้ม ใบที่6โอเค
สวย แย่แล้วคุณ
เจ้าแม่เซียมซีไม่ชอบมึงกูว่า
กูว่าเจ้าแม่ไม่ได้โกรธกูมันเนี่ยโกรธกู
ใบที่6นี้แจ้งแถลงสาร
นี่คนเดียวกับคนเมื่อกี้
โชคของท่านเปรียบดังสร้างสะพานคิดก่อการสะดวกทำข้ามทันที
ดูดี
เวลานี้ยังนุงยุ่งลำบาก
เอ๊ะดูไม่ค่อยดีแล้ว
ฝืนๆนะ แรกลงรากต้องเหนื่อยเมื่อยเต็มที่
อุ้ยแม่นอยู่นะก็รีวินาเป
ชอบกินขี้ ไม่ใช่
แม่นอยู่นะ
พอลุล่วงสำเร็จเสร็จสิ้นดีใยเมาคลีจึงล่าสัตว์กันต่อไปเนื้อคู่ท่านนั้นว่าเป็นแม่ไม้ อีกลุล่วงทุกโศกโรคภัยเอ่ย
ก็คือถือว่าดี
แปลว่าอะไรวะเหมือนต้องทำก่อนถึงจะได้
เออ
กึ่งกึ่งนะ
เขาบอกให้พยายามอะไรเงี้ยยังไม่ใช่ใบที่แบบดีมาก
ที่ดีอ่ะ โอเคงั้นน้องไปไม่ได้แต้
อะไรเงี้ย
โอเค
ม
5 เกมแล้ว ไม่มีสักอย่างเลยที่ดี ของจิว
ต่อไปตาปอยอ่ะปอยคลิก
อธิษฐานก่อน
แล้วก็จะไปล้างมือใหม่
เพื่อไม่เป็นไรตลกดี เดี๋ยวล้างใหม่
โอเค
ใบที่23ที่23งามสิ้นระบินศักดิ์จะได้รับสุขดีไม่มีสองยาติกาสามัคคีมีปรองดองใครจะต้องเจ็บไข้เป็นได้ใคร
ไม่ต้องลากทรงตอนนี้ไม่ต้องเข้าทรง
ทุกๆสิ่งสมดังใจไม่ราคีขอจบไว้ใบนี้ดีนักเอ่ย
โอ้
เอาประโยคสุดท้ายมาไว้ข้างบนก็ได้เลย
ปอยได้1 คะแนน ต่อไปตาก้อ
ต่อไปตา
มีเดียวเดียว
เซียมซีใบที่26 ที่26ความเทียบเปรียบเหมือนว่า
อ่า แต่วันนั้นที่หนึ่งอ่านไม่ออก
เล่นคำเยอะชิบหายพวงบุปผาจวนแย้มแฉลมสี
อุ้ยดีนะ
แปลออกแล้ว
แฉลมสี ดีแฉลมสี
ถึงมีทุกข์คงหายสบายดี
อุ้ย มีคำว่าคง โอเคนะ
ไม่จะไปโฟกัสว่าคงทำไม
แต่ว่ามีกรรมก่อนมาลอนมาลอนมาละ
มาลอนมัส
มาลอนลานอันละบินเป็นก้ำกึ่งเอ่ย
ไม่รู้เรื่องโอเค
อะไรวะ
อ้าวกูใส่สูตรด้วยตัวเองเลยเหรอ
โอเคถ้าแปลไม่ออกก็คือสรุปไปเลยว่าดวงไม่ดี
ไม่ทำไมมันหายมันเหมือนคำ
โอเคข้อนี้ก็ไม่ได้คะแนน เจ๊ป้าคนสุดท้าย CMC ใบที่13
โอ้ ศูนย์ก่อนเลย ทำไมที่13
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ
ที่13ความเปรียบเทียบพฤกษาในเวลาคราวครั้งยังไร้ผลโอเคศูนย์ <laughs> ฤดูแล้งแห้งน้ำบำรุงตนเป็นเพราะฝนขาดไปยังไม่มา
โอเค
แม้นอยากมีบุตรรักตันจิตเมื่อวานเพิ่งถามว่าอยากมีลูกไหมไม่ปกปิดบอกได้ว่าไม่สมถามหาลาภ
อยากมีลูก แป๊บหนึ่งนะตั้งแต่ฟังมาตั้งแต่ประโยคแรกจนถึงประโยคเนี้ยแปลไม่ออก สักประโยค
อ่านเร็วชิบหาย
ถามหาลาภทราบเถิดประเสริฐได้เป็นจบตอนที่13ตามมีเอ่ย
ศูนย์
โอเค
แม่ไม่ออกเจ๊ปาม
เออแปลไม่ออก
ของเจ๊ปามก็เหมือนไม่ค่อยดีนะก็แบบว่าบอกว่าอย่าออกจากบ้านถ้าให้เปรียบเหมือนต้นไม้อะก็คือยังไม่ได้ผลผลิตเพราะไม่มีน้ำอะไรประมาณนี้
เออแต่ว่าซาว อ๋อ
ถัดมาเกมที่6
ปัวปอย
อะไรวะ
ความหงายอ่ะ
อ๋ออ่ะ
ที่โยนไม้อ่ะภาษาจีนอ่ะเรียกว่าปัวโปย
อ่ะโอเค
เวลาไปพวกศาลเจ้าน่าจะเคยเห็นคือปกติเวลาไปขอก็คือถ้าหงายหงายก็คือต้องขอใหม่อีกที
แต่ถ้าออกฟั่มหงายแปลว่าฝำเป็ด
ฝาเป็ด
แต่ถ้าออกฟั่มฟั่มแปลว่าไฟฝำเป็ด
ตกเปียกหมดแล้วตรงเนี้ย
หงายหงายแปลว่าคลุมเครือ
โอเค
คว่ำหงายแปลว่าได้
โอเค
คว่ำคว่ำไม่ได้
โอเค
แค่นี้เลย
โอเค
แต่ว่าบ้านเราก็ไม่ใช่ศาลเจ้า
ไม่เอามา
คือเราไม่มีไอ้บัวโปยอันนี้เราก็เลยผลิตเอง
เป็นกล่องกันดั้มที่ผลิตขึ้นมาเอง
ขอให้โปรเจกต์ที่ก๊อกำลังจะทำอันใหม่ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี
หนึ่งสองสาม
โอ้
ดวงดีจัง
เบ่ง
อันนี้
โดนไปโดนไป
ขนาดโกงนะ
โอเค
ของก็ออกความก็ไม่ได้แต้ม
ตาปอย
ขอให้ยอดของเพจเราทุกคนเลยนิปปอนปอยพี่น้องป.4 เราเขียนแฟนไทย
คุณแพ้ภาษา
ถึงยอดที่ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ต้นปี
หนึ่งสองสาม
ความ
ความโอเค เนี่ยพวกมึงขออะไรที่ขอจริงๆกับใจมันแป้ว มันออกความออกมาเนี่ย
โอเคเจ๊ขอให้ลูกช้างถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง6ตัวเป๊ะเป๊ะ
อย่างหนูอ่ะแม่ช้างแล้วลูก ไม่ใช่ลูกแล้ว
หนึ่งสองสาม
ความ
เดี๋ยวมันได้หนึ่งแต้ม ขอให้ไม่ปวดหลัง
ไปออกกำลังกาย
มึงออกมึงก็บ่นปวดกูไม่ออกดีกว่าหนึ่งสองสาม ความ ปวดตลอดไป
เดี๋ยวเราไปศึกตัดสินสุดท้ายกัน
ใช่
วันนี้มีพ่อหมอเขามาตัดสินดวงให้เราคนนี้เห็นว่าแม่นมาก
อ่า โอเค
ก็คือทุกคนจะถือขนมเหมือนกันหมดเลยเพื่อจะได้ดูไปเลยว่าใครดวงดีที่เทพปลาหมึกเนี่ยจะเลือกขนมของคนนั้นแค่นี้เลยง่ายๆ
อ่า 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 ไป
ไป
นี่คือลานประลอง ด่านสุดท้ายของพวกเราว่าใครจะเป็นคนที่ดวงดีที่สุด พิธีกรรมนี้ค่อนข้างจริงจัง
ใช่
เพราะว่าตอนนี้ท่านเทพปลาหมึกมาอยู่กับเราแล้วขอเชิญปรบมือต้อนรับท่านเทพปลาหมึกข้าวโพดครับผม
ใช่ เย้
เดินไปหาน้ำปอย
ข้าวโพด
นี่นั่ง
สวัสดีคนดู
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เขามากับปลาหมึกของเขานะคะนี่ทางนี้ท่านเทพปลาหมึกจะเลือกขนมของใครแค่นี้เลย
นี่ท่านเทพปลาหมึก เอา สองคนแล้วกัน
อ่ะสองคนพร้อม สองอัน ท่านเทพปลาหมึกเลือกของน้องไปและเจ๊ปา
ไม่หรอกเราสลับที่กัน
เราจะ
1 2 3มา
หยิบเลยสองอันของใครเย้ เย้น้องข้าวโพดไฮไฟฟ์หน่อย เย้ เย้
เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งอีกรอบ
รออีกทีรออีกที
เดี๋ยวพอจะตรงนี้เลย
1 2 3
หนึ่งสองสาม
นอกสายตา ของเธอตั้งไกล
คนที่ดวงไม่ดีที่สุดคือป้า
สรุปคะแนนนะครับ7เกมวัดดวงผู้ชนะดวงดีที่สุดคือแม่หมอดูบ้า
เย้
มอบรางวัลครับ
ขอบคุณครับ
โอเค ก่อน
ก่อน
แสดงความยินดี ก่อน โอเคประมาณนี้ครับการแข่งดวงของพ่อหมอแม่หมอทั้ง4นะครับ
ใครที่อยากให้พวกเราทำอะไร
ก็สามารถบอกมาได้เลยครับพิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์กด Subscribe ตรงนี้นะคะ
ไปแชร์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 
แชร์